ดีค่ะ วันนี้มาพบกับกุลศรีสุวรรณโกลด์แอนด์จิวเวลรี่ประตูช้างเผือกนะคะ วันนี้นะคะจะมารีวิวสร้อยคอ 1 กรัมนะคะ ทุกคนอาจจะแปลกใจว่าสร้อยคอมีน้ำหนัก 1 กรัมด้วยเหรอคะ มีค่ะ ที่จริงเนี่ยสร้อยคอน้ำหนัก 1 กรัมเนี่ยมีมาสักพักแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้เอามารีวิวให้ดูเลยค่ะ เพราะว่ามารอบไหนก็หมดหมดเลยนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นที่มีอยู่ตอนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมีเพิ่มอีกแน่นอนนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถแคปรูปสอบถามสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ สามารถ Inbox ได้เลยค่ะ ลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบตัวสร้อยนะคะ ก็ค่อนข้างเล็กเลยค่ะ ใส่ออกมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเก็บทองหรือว่าจะซื้อเป็นของขวัญให้กับคนอื่นนะคะ หรือว่าจะแบบใส่เองก็ได้นะคะ แต่ว่าน้ำหนัก 1 กรัมถ้าพูดถึงแล้วนะคะ เขาก็ จะแบบ อาจจะมีการขาดง่ายนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาใส่ก็จะไม่แนะนำใส่แบบติดคอตลอดไปเนาะ จะแนะนำเป็นแบบใส่ออกงานนะคะ หรือว่าจะใส่ถ่ายรูปใส่โชว์ประมาณนี้นะคะ ตัวเส้นนะคะก็จะคล้ายๆกับลายดิสโก้นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ลายดิสโก้นะคะ จะเป็นลายแบบโซ่คล้องๆกันแบบนี้ค่ะ 1 กรัมตอนนี้นะคะ ก็จะมีลายแค่นี้นะคะ จะมี 1 ลายเท่านั้นนะคะ เพราะว่าน้ำหนักน้อยนะคะ แล้วก็ผลิตลายไม่ค่อยเยอะค่ะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามสั่งซื้อได้ค่ะ นี่นะคะ สวยมากนะคะ ตอนนี้นะคะแล้วเราก็มีเว็บไซต์ให้ลูกค้าเข้าไปดูสินค้านะคะ เลือกซื้อได้นะคะ ถ้าใครมีบัตรเครดิตก็สามารถใช้ได้ค่ะ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถใช้แบบโอนได้ด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีเข้าเว็บไซต์หรือว่าเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะคะ ก็อันนี้นะคะก็จะเป็น Facebook Fanpage ของร้านนะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็กดไปที่ลิงก์ตรงเว็บไซต์เลยค่ะ ก็จะเป็นรูปโลกนะ หลังจากนั้นนะคะก็รอให้มันโหลดแป๊บหนึ่งนะคะ ก็เว็บไซต์สามารถเข้าได้ทั้งคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็โทรศัพท์ มือถือนะคะ ก็คือเข้าได้ทั้งหมดเลย แล้วก็หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นของในคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ ก็หน้าตาก็จะเป็นตึกร้านนะคะ แล้วก็สินค้าตามนี้เลยค่ะ แอดมินนะคะก็จะลงสินค้าเรื่อยๆนะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถ กดว่า Shop Now ได้เลยด้วยนะคะ นี่นะทองก็จะอยู่ในนี้ค่ะ ถ้าสนใจอย่างอื่นก็สามารถกดไปที่หน้าแรกนะคะ แล้วก็ พอเสร็จแล้วก็สามารถคลิกดูได้เลยค่ะ ว่าอยากดูสินค้าอะไรนะคะ จะมีทั้งเงินนาคพิง เงินนาคนะคะ แล้วก็จะมีงานอิตาลีนะคะ งานเพชรนะคะ ต่างๆมากมายเลยค่ะ สมมติว่ากด เข้าไปแล้วนะคะ ก็วิธีการสั่งซื้อก็ลงชื่ออีเมลนะคะ แล้วก็พอเสร็จแล้วก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ